โอเคนะครับ เราจะมาดูนะครับ ตอนนี้นะครับ One Piece Bounty Rush นะครับ ได้แจ้งตัวละครใหม่มานะครับเนี่ยแจ้งข่าวนะครับ สามตัวละครใหม่มาแล้วนะครับ พี่สองซันจินั่นเองนะฮะ โอเค ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมจำชื่อพวกแม่งไม่ได้หรอกนะครับ แต่เอาเป็นว่ามีอิจิจิ นิจิ แล้วก็ยงจิแล้วกันนะครับ แต่จริงผมจำชื่อพวกแม่งไม่ได้หรอกนะครับ ผมขี้เกียจจำเว้ยนะครับ โอเค เรามาดูตัวแรกนะครับ อันนี้ผมดูไปแล้วเมื่อกี้นี้ เรามาดูกันอีกรอบ อู้เสียงโคตรดัง <laughs> โอเคนะครับ เตะเตะถีบนะครับ เป็นสายหมัดสีแดงนะตัวนี้นะครับ เนี่ย skill หนึ่งมันดูแรงมากเลย ป๊อปป๊อปป๊อป ต่อไป skill สองครับนี่เอ้ยมันก็โอเคอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ไม่รู้ว่าจะเก่งไหมนะครับ ผมว่าน่าจะได้อยู่อะเท่าที่ดูนะอาจจะได้อยู่ ต่อไปครับเป็น อ่าสีฟ้านะครับ สีน้ำเงินเกตเตอร์นะครับ เป็นนิจินะมาดูกัน ยังไม่ได้ดูนะตอนนี้ผมยังไม่ได้ดู ร้อยยี่ เฮ้ย เฮ้ยเยเท่ว่ะ สายวิ่งนะครับตัวนี้ เตะเตะเตะนะครับ สามทีเช่นกัน เคาน์เตอร์เหรอวะ จิตช็อตด้วยนะเอ้ย วิ่งผ่านเหรอ เฮ้ย ตอนดึงแล้วมีสายฟ้าด้วยวะตัวนี้เท่ว่ะ ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่ ด้วยความเป็นสีฟ้าแม่งยิ่งเท่ เตะ เฮ้ย อ๋อมัน โอ้ย อ๋อ มันไม่ต้องกด skill ดึงธงอยู่เป็นสายฟ้าเลยเว้ย เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง วิตัวนี้อาจจะเล่นได้นะครับ บอกเลย น่าจะคลุกคลีใน meta ได้นะครับ ต่อไปน่าจะเป็นเอ่อยงจินะครับ เป็น defender เขียวนะครับ มาครบเลย สามสาย สามสีนะครับ ต่อไปครับยงจิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใหม่เอาใหม่แป๊บนึง เอาว่ะ ยงจิ เฮ้ย ไอ้เช่นนี้จะแปลกกว่าเขาคนอื่นเขาจะเตะเฉยไอ้เช่นนี้มีมีแส้มาตีเลย เฮ้ย ดึงได้เฮ้ย เฮ้ย เอฟวาวนะตอนนี้ เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยมาจากไอ้นี่แน่เลย คาคูไอ้สัตว์ โอ้โหเหมือนคาคูเด๊ะๆไอ้ชิบกูชอบตรงนี้มันดึงออกเลยแหละเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สามตัวละครนะ เออ ก็ไม่แย่นะผมว่า เจ๋งอยู่ เจ๋งอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วคุณผู้ชม บ๊ายบาย